เขาเห็นว่ามึงโง่ว่ะ บอกเออเอาคนนี้แหละมันดูมันหลอกง่ายดี
อืม
โอ้ยมึงลงทุนยก เก้าอี้หินอ่อนมาเลยเหรอเจ้า
อืม
เออวันหลังยกร้อยโลมาไว้บนนี้ดิ สวัสดีค่ะ กระโปรงเขา อยู่กลางเขาเปิดจ้า สั่งตัวเอง
เดี๋ยวดิ
เลยนะหันพัดลมไปหาไว้ลูก
เออ
ไปหาหนู
มึง
คือมันพลุนก่อน ออกยาก
กูก็ออกอย่างไงแล้วกูอยู่ต้อง
ขยับขยับร่างกายบ้าง
ดูทำอะไรเลย ดูมันช่วยดูเลย
โอ้ทำไมขี้เกียจจัง
กูเดียวพี่
ฮะ
กูใส่กูคนเดียวพี่
ฮะ
อืมตลก จับมึงไอ้จุกอีก
มันก็ไม่โดนมึงอยู่เลยโจ้เอ้ย
ฮะ อะไร
เปิดเถอะโจ้
อันนี้ทำไมมันออกมาล็อก
อันนั้นแหนม
เออขอเปิดหน่อย
สวัสดีค่ะลูกค้ากระโปรงขาวค่ะ ขาวขาว
เสียเวลาวะไม่มีอาชีพเลย ถ้ามันคนสมือสมัครเล่นเนี่ย
อ่าทำเป็นอ่าเนี่ยมันพอปิดแล้วอันนี้มันล็อกไง
มันไม่มืออาชีพมืออาชีพมันไม่
ไม่มันจะบอกว่าทำแข็งแข็ง
ดูไปทำบุญก่อน
สวัสดีค่ะกระโปรงขาวลูกค้า มีแค่สองกระสอบเอ๊ะมีอีกปะ ฝั่งนู้นอะ
ตรงไหน
ฝั่งนู้นอะ
ของนู้นคนละ
กระโปรงขาวอะ
มันเป็นเดทหรือเปล่า
ไร่
ลงสองโกดังที่สอง
เดทหรือเปล่าทางนู้น
เออ
เออแล้วก็มีเดทขาวอีกนะลูกค้าเดทขาวเราตัวรีวิวขายไปยัง
เด
ท้ายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
อืม
เหรอจัดไหมรีวิวไหม
เอามาดิ
สั่งเลยสั่งเลยสั่ง
ลงไลน์ก่อน
พอตรงนี้ให้มันได้ก่อนเถอะ
เพราะวะ
ลูกค้า
ดิ
กิก้านะกิก้านะคะกิก้านะ
อะไรหน้าเบี้ยวเลย
ไม่มีลีลาเลยวะ
อ่ะโอ้โหตัวแรกก็ฟุ้งฟริ้งกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งแล้วค่ะ
กับปกค่ะ
มีแค่ก้อนรีวิวกับก้อนใหม่แค่นั้น งาน US ลูกค้าแต่ขาวมากโอ้โหกล้องอยู่ใกล้เกิน ต้องถอยต้องเกถอยกล้องอีกนิดนึง
สองมือดิทำงานอ่ะ
Stand up
ไม่ลุกเลยสองมือ
ว่าไหม
<laughs> โอเค
สองมือดิ
มันทำงานแบบไม่ลุกเลยต้อง
มีตัวอยู่เหรอ
นี่
ลูกค้าสวยมากใครไม่เอานี่เสียใจมากเลยนะโอ้โหแล้วไซส์นะไซส์ดีด้วย US ลูกค้าฟอขาว สวยมากดู โอ้โหฉันใส่ได้เนี่ย
มีจำนวนจำกัด
มีจำนวนจำกัดอ่าคนอื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้
เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะ
อ่าเก๋เอาอะไรมาเนี่ย
เจลิเดอร์
โจ้พี่เก๋มันเอาอะไรมา อ่าสั้นๆก็มีงานคลาสสั้นยาวนะงานคลาสสั้นยาวนะคะลูกค้า นี่เนี่ยเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องดู ไม่ต้องดูแบรนด์นะลูกค้าดูแบบพอ งานสวยขาวมากลูกค้างานขาวสะอาดเลย นี่ อันนี้งานปักนะ งานปักสลุจ้ะ รวมผ้ามีทั้งคัตตอนมีทั้งผ้าอันนี้คืออะไรผ้ายืดเหรอ อ่ามียีนขาวค่ะ นี่นี่นี่ไล่ระดับชั้นไล่ระดับชั้น หน้าสั้นหลังยาวหน้าสั้นหลังยาวลูกค้าอืมขาวแล้วก็มีครีมนะคะมีสีขาวสีครีมนะแต่ส่วนใหญ่อุ้ยแต่ ผ้าสะอาดมากขาวเวอร์ลูกค้าดู ไซส์อันนี้กระดุมหน้านะคะ มีว่างเฉพาะ ป้ายนี้นะคะเทนนิสค่ะ มีตัวรีวิวแล้วก็ก้อนใหม่ นี่ อ่ะชีฟงชีฟองอันนี้หน้าสั้นหลังยาวอันนี้เทนนิส นี่กีฬากีฬา คละสั้นยาวนะลูกค้า นี่ อืมงานปักชรุชรุโอ้โหนี่น่ารักมากลูกค้า คาวาอี้มากลูกค้าอันนี้เป็นสีครีมนะ มันงานขาวครีมนะคะ
เออ
อืม
ถือไว้นะถือไว้นะ
แต่ขาวเวอร์อะ ขาวจริง เนี่ย อืมผ้าตรงผ้าต่อ ชารุมีอันนี้ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรเลยนะลูกค้า ไม่ได้ใช้นะ อันนี้งานชารุค่ะ มีแค่สองก้อนรวมรีวิวนะคะ ใครจะเอาก็เอาเลย งานสวยมากงานค่อนข้างจะหายากนะลูกค้ากระโปรงขาวเดรสขาว อันนี้ออกครีมค่ะอันนี้ออกครีมนะ
เหนียวแล้ว
เสียงอะไร
อะไรตก
อืม
เออนี่นี่ อ่ะ สวยสวย ขาวว่าขาวเนาะ ขาวจริงลูกค้า
ตัวนี้สวยเลย
ขาวจริงลูกค้า นี่คละสั้นยาว
ลืมลืมเป็นอะไร
ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงมา
ต้องอยู่
ฟุ้งฟิงนี่อะไร
ดีดีได้ไหมได้ไหม อยากเรา
ฟุ้งฟริ้ง
อย่ามางึกงักทำยอดอยู่เนี่ย
ยอดเลย
ทำยอดทำยอดเร็ว
มางึกงักงักงึกมากระซิบกันอยู่
สิ้นเดือนแล้วต้องทำยอด นี่
ต้มต้มมาจืดแต่แม่
อันนี้อะไรผ้าหนังไก่อ๋อดูย่นๆเหมือนหนังไก่เลย สวยมากอันนี้เป็นงานปักลูกค้างานปัก ปักนะคะอันนี้ปักนะตัวรีวิวลูกค้าได้ตามนี้เลย
นับนับเลย
อันนี้เป็นแบบลูกมงลูกไม้ยางเด้งยางเด้ง ป้ายห้อยเอาเลทก็มีนะคะ ชรุชรุ เทนนิสค่ะ เทนนิสก็มา ตึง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  อันนี้เป็นงานแบบ
พูดภาษานี้ไม่ใช่คนทะลุ
งานปักค่ะลูกค้างานปักโอ้โห
ยาวๆหน่อย
กลิตตันคิตตันคิตตันลูกค้า นี่สวยไหมสวยนะ ยาวๆมางานคลาสั้นยาวเป็นงานสี่สิบห้ากิโลนะคะลูกค้า เป็นงานสี่สิบห้ากิโลนะคะ นี่ อืม มี cotton มี poly มียีนนะคะ โอ้โห นี่แบบลูกไม้ cotton นะคะ อันนี้เป็นฉลุลูกไม้นะคะอย่างนี้เลย สวยๆอ่ะ cotton ค่ะ cotton นี่ฉันทำอะไรลงไป
อยู่หรือฟาร์มหากัน
โอ้นี่ ซี ทู ใส่กับชุดว่ายน้ำได้ ตะข่ายตะข่ายลูกค้า อ่ะ cotton ค่ะพิมพ์ลายโอ้นี่สวยมาก สวยมากขาวด้วย นี่เป็นงานฉลุตัวนี้ฉลุนะคะ
มันก็มีนิดหน่อยเพื่อนนิดหน่อย
ฉลุฉลุเอออันมีเปื้อนนิดหน่อย
ก็เอาไปทำ
ไปแต้มเอา อ่ะ
ส่งน้ำร้อนนะครับ
อันนี้สั้นยาวค่ะ ต้มน้ำร้อนลวกเลย
มีใครมีปี๊บอ่ะ
อืม
แล้วก็ขูด
นี่
ตลก
สวยสวย
ต้มน้ำร้อนลวกแล้วก็ขูดเหรอ
นี่ลูกค้ายาว
เหมือนหนังหมู
อืมลูกไม้ งานฉลุ แบบสั้นลูกไม้ค่ะ
โอ๊ย
งานปักค่ะนี่งานปักนะลูกค้านี่สีครีม คละไซส์นะคะลูกค้า S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล ก็มีนะคะเพราะว่าเป็นงาน US เนาะ มันก็จะออกแบบสาวอวบ แต่ก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะ โอ้นี่ก็สวย นี่อันนี้ขาวเวอร์แบบ ไม่กล้องเรามันดูมืดๆว่ะ ครีม อืม ขาวครีมนะลูกค้า นี่สั้นๆอย่างนี้ สีครีม อืม ตะข่ายตะข่าย ตัวยาว กล้องมันไปทางนู้นวะ นี่ บานบานจะบานบาน ขาวมาก
โอ้ยดูอะไรก็ดูไปเลย อะไร
นี่อะไรวะเนี่ย
จมเดียวเลย
มุ้งกันยุงเหรอ มุ้งกันยุงเหรอเดี๋ยว หา L ไม่เจอเลย หา L อุ้ยนี่สวย
สวยมาก
อ่าเป็นมุ้งมุ้งอย่างนี้นะ สวยสวยนี่ ยาวด้วย ถอยก่อน ขึ้นอีกหนึ่ง step อืม สี่สิบห้ากิโล สี่พันสามร้อยนะลูกค้าใครจะเอานะคะจะเอาก็รีวิวก็ได้ก้อนใหม่ก็ได้นะคะ จำนวนจำกัด กระโปรงขาวเดขาวหายากลูกค้า เนี่ย เขาต้องไปซักทำความสะอาดก่อนรอบนึงนะโอ้นี่ก็สวยนะเนี่ย อ่ะ มีกริดกริดมีเพชรเพชรจ้า อันนี้แบบยาวเห็นชุดแต่งงานเลยนะ อืม สีครีมส่วนใหญ่จะออกสีขาวนะคะมีสีครีมปนมาบ้างนี่ก็ครีมนะคะ มีสีครีมปนมาบ้างนิดหน่อยนะ สี่สิบห้ากิโลนะลูกค้า ใครอยากได้ตามรีวิวก็ F รีวิวเลยอันนี้ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ ฉลุปลายค่ะ นี่ อืม เทนนิสค่ะ แบบพลิ้วพลิ้ว ผิวผิว อืม อันนี้หน้าสั้นหลังยาวค่ะลูกค้า คิดว่าตัวรีวิวอันหนึ่งเรายังอยู่นะ หรือคิดไปเอง นี่ ฉลุฉลุโอ้นี่สวยเป็นชั้นๆลูกค้าอันนี้ไซส์ S อืม ยาว ป้ายพรามอะ ยังอยู่ไหม
ขายไปแล้วโอ้ยก็เปิดให้ดูเมื่อวานนั้น
ขายแล้ว
เสียงดังไหมวะ
ก็พูดสามรอบแล้วจำไม่ได้เหรอ
ฮะ ทำไมจำไม่ได้อะ
ก็พิมพ์ไปดู ลูกค้าจะมาตัวก้อนใหม่แล้วรีวิวเลย
จำไม่ได้
ขายแล้ว
โอ้โหผ้ายืดใหม่มาก
ใครจะทน หาตัวเดียว
A B A B
ไม่ค่อยยาว
ขาวมาก ลูกไม้ชั้นๆค่ะ ลูกไม้ชั้นๆ นี่ อ่ะ สี่พันสามร้อยสี่สิบห้า กิโล รีวิวได้ตามนี้เลยลูกค้ารีวิวได้ตามนี้เลยใครจะเอากระสอบใหม่ก็ได้แล้วแต่ แก๊ปค่ะตัวนี้แก๊ป นี่แก๊ปคละสั้นยาวนะคะโอ้โหนี่ก็ยาว อ่าไปคัดเอาแต่ผ้าค่อนข้างสะอาดเลย แต่มีบางตัวแบบว่าเปื้อนเป็นจุดเล็กน้อยไปแต้มเพิ่มนะคะดูเหมือนเขาซักมาแล้วรอบหนึ่งนะ
แบรนด์ แบรนด์นั่นนั่นนั่น
แบ่งอะไร แบ่งอะไร
แล้ว
มัน L เหรอ อืม
ตรงไม่ได้ไม่เกี่ยว
นี่ เออส่งส่งไม่ได้
แต่มึงชอบแบรนด์ไง
อ่ะ
มึงชอบแบรนด์
แต่ส่งมันไม่ได้ไง
ไนกี้ตัดอ้อยยังอยากโอ้ไนกี้ตัดอ้อยอ่ะ
เอาไม่มีประโยชน์
จำได้ไนกี้ตัดอ้อย
อ่าลูกค้ากระโปรงขาว US ตามนี้นะคะ สี่พัน จำนวนตัว
เจ้าโบหนีนะ
ประมาณร้อยแปดสิบตัวได้ไหม
อืม
มันค้าสั้นยาวหรือว่าร้อยห้าสิบเดี๋ยวต้องไปดูข้อมูล
ร้อยห้าสิบบวกลบบวกเลยอ่ะ
เดี๋ยวนับให้หนึ่งสองสาม <laughs> นับเลยเดี๋ยวนี้ปฏิบัติ
ซื้อหรือเปล่า
สี่ ห้าหกเจ็ดแปด
เก้าสิบ
เดี๋ยวนับเลย
สั่งสองมาใส่ก่อนนะครับมันจบๆครับ
สิบอ่ะแล้วนับใครนับมันนะตรงนั้นสิบหนึ่ง
เติมเพียงอะไรลงไปเมื่อกี้
สอง สามสี่ห้า
สั่งสองมาใส่
หก
จะไปทำงาน
อันนี้อันนี้นับต่อไหม
เจ็ด เกนับต่อเลยอันนี้นับต่างหาก
ลงไหมเนี่ย
เจ็ด ไม่แปด
นับโชว์เหรอ
เก้าเออนับโชว์เลยนี่เก้า
ไม่มีอะไรเลย
สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่
สี่
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบมันค้าสั้นยาวนะลูกค้า
เก้ายี่สิบ
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
เก้า
ยี่สิบเก้าสามสิบ ไม่ซื้อนี่โดนนะ สามเอ็ด สามสองสามสาม สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดอันนี้สามสิบแปด น่าจะประมาณร้อยห้าสิบบวกอ่ะลูกค้า อันนี้สามสิบแปดนะ สวยมากใครมาไม่ทัน นี่ คละสั้นยาวคละขาวครีมนะคะลูกค้าคละขาวครีมนะคะ นี่ดูตัวนี้โอ้โหรุ่งริ่งฟุ้งฟิ้ง สวยๆเลย สวยๆเลยลูกค้า เดี๋ยวส้มจะลงจำนวนไว้นะคะลงจำนวนไว้ที่หน้าโพสต์นะ อันนี้ก็สามสิบแปดตัวแล้ว นี่ ขาวมาก ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรนะ อ่ะโจใช้ความเร็วใหญ่เลย <laughs> เป็นงานสี่สิบห้ากิโลนะคะ อ่ะกดเครื่องคิดเลขรอเลย
ห้าสิบเจ็ด
ฮะ
ห้าสิบเจ็ด
สามสิบแปดบวกห้าสิบเจ็ด โอเคแล้ว
หลับยังจะงง
เก้าห้าเก้าหก เจ็ด เก้าหนึ่งร้อย สี่ห้า หก เจ็ด แปดร้อยแปดเก้าร้อยเก้าตัว
สองร้อย
สองร้อยสี่ตัวค่ะลูกค้า
ดาว
ประมาณสองร้อยตัวบวกลบนะสี่สิบห้ากิโลกระโปรงขาวค่ะสั้นยาวนะคะประมาณสองร้อยตัวบวกลบลูกค้า เมื่อกี้น้องนับได้ประมาณสองร้อยสี่ตัวส้มตีเป็นสองร้อยตัวนะคะ สี่พันสามร้อย ไม่รวมส่งค่ะลูกค้า ต้นทุนยี่สิบบาทยี่สิบสองบาทนะคะ
เราสองร้อย
ค่าส่งก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบมั้ง ลูกค้า
คิดได้ปะ
อืม สวยๆ หรือจะเอาก้อนใหม่ก็ได้ ไปลุ้นเอานะคะ โอเคนะจ๊ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ